สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Soluna ทะเบียนกไก่สฤษีสี่แปดสามห้า นครราชสีมานะครับ สียังสวยดีนะครับ รถมีริ้วรอยบ้างนะครับ แต่โดยรวมยังดูดีนะครับ สีใช้ได้เลยไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ถ้าชอบเนียบๆก็ต้องไปเก็บบ้างนะครับ ยังเงาดีตามรูปนี้เลยครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก Te สามเจ็ด นะครับ ฝากระโปรงหน้าดำแจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับ พาไปชมด้านในนะครับ คอนโซลพวงมาลัยเป็นแบบนี้นะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้าใช้ได้นะครับ เบาะหลังแบบนี้ไม่ขาดนะครับ นั่งแน่นดีครับ แอร์เย็นหนาวมากครับคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมเครื่องครับ ระบบไฟติดครบนะครับคันนี้ เครื่องยนต์เดินเรียบเดินนิ่งดีครับ เครื่อง ห้า เอ ครับ ไปลองขับขี่ดูนะครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ ภาษีไม่ขาดต่อด้วยนะครับคันนี้ช่วงล่างดีเบรกดีนะครับเลี้ยวมีดังนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่มากครับถ้าไม่เลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดังมากนะฮะอ๋อลืมบอกไปครับอีกเรื่องหนึ่งครับตอนนี้แตรไม่ดังนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงจะลองเช็คดูให้นะครับ แต่รถขับใช้งานได้ปกติเลยครับ ผมทดสอบขับมา สี่ร้อยสิบห้า กิโลแล้วครับ ปกติดีฮะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ไม่มีปัญหาเรื่องการใช้งานใดๆเลยครับ มีตอนนี้ก็คือแต่ไม่ดังอย่างเดียวครับ ที่ยังไม่ได้ลองทำนะครับ เป็นรถที่ใช้งานได้ดีคันหนึ่งเลยครับ ประหยัดดี เดินทางไกลสบายนะครับ สู้แดดสู้ฝน เกียร์ออโต้ขับง่าย เอาไปหัดขับ เอาไปใช้ส่งลูกส่งหลาน เอาไปจ่ายตลาด คุ้มค่าแน่นอนครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ รถยนต์ Toyota Soluna คันนี้ สวัสดีครับ